สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะได้แวะไปบ้านน้องแจนนะคะ ให้ดูบรรยากาศตอนค่ำคืนนะคะ บ้านน้องแจนก็เอาข้าวสารไปส่งนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ยังเมตตาบ้านน้องแจนนะคะ ให้น้องแจนได้ข้าวสารนะคะ แล้วก็ ช่วยค่าน้ำค่าไฟด้วยนิดหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ยิ่งดูก็ยิ่งเศร้ายิ่งคิดถึงนะคะ แต่ว่าก็จำเป็นต้อง อยากจะทำคลิปให้ชมนะคะ เหลือน้องโคล่าดีดี้แล้วก็น้องดีเซลตัวเล็กๆที่น้องแจนเขาช่วยมาจากหมาจรที่ ตัวนี้ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ไม่มีใครเอาเขา น้องแจนก็เลยได้ช่วยเหลือมานะคะ นี่ไฟโซลาร์เซลล์ที่คุณยายหมอท่านซื้อให้นะคะ ก็เลยได้มาเห็นไฟบ้านก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไม่ต้องเปลืองไฟนะคะ ข้างนอกสว่างขึ้น ดีกว่าแต่ก่อนนะคะ ก็ กลับมาถึงบ้าน อันนี้ตอนนี้ตอนเช้านะคะ เมื่อคืนที่ได้ไปกลางคืนก็เพราะว่า พาลูกสาวแวะไปหมู่บ้านเก่าที่เคยอยู่นะคะ ไปหาญาติๆนะคะ ก็เลยได้แวะไปบ้านน้องแจนด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็เลยไปด้วยกัน พอกลับมาถึงบ้านก็ แม่ก็ ดูเด็กๆเสร็จแล้วก็ พักผ่อนนะคะ พักผ่อน ก็ยังไม่หายปวดหลังละค่ะ ก็ยังปวด แล้วก็ชาที่ขาด้วยนะคะ โอ้ดูแม่ดำ ดูแม่ดำเขานอนนะคะ เขานอนในโอ่งนะคะ ขอบพระคุณทุกความห่วงใยด้วยนะคะ ที่คอมเมนต์มานะคะ ก็ มันก็กลายเป็นจิตตก เป็นเรื่องจิตตกอยู่นะคะ เพราะว่าเรามีห่วงที่ต้องห่วงนะคะ ถ้านุกตัวคนเดียวนุกก็ไม่จิตตกขนาดนี้นะคะ อันนี้เรา มีลูกๆต้องดูแลตั้งหลายชีวิตนะคะ แล้วตอนนี้แม่ก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาจ้าง ถึงต่อแล้วก็ไม่รู้ว่า อุ๊ย ผาสุกน้อย ถึงต่อแล้วก็ไม่รู้ว่าเงินเดือนจะได้ตอนไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาทำใหม่หมดเลย ไม่เหมือนเก่าเลยค่ะ จ้างเดือนต่อเดือนไปเลย ทำให้เราลำบากกว่าเก่าอีกนะคะ ก็เป็นเรื่องงานนะคะ ที่เกริ่นให้ทราบเท่านี้นะคะ ว่าแม่ลำบากนะคะ ลำบากกว่าเก่าเยอะนะคะ ลูกจ้างที่เขาปรับเปลี่ยนการจ้างใหม่นะคะ แต่ก่อนเขาจะจ้างรวดเดียวเป็นปี เงินเดือนมันจะออกตรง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 ทุกเดือน ทุกสิ้นเดือน แล้วตอนนี้มันจะเลยสิ้นเดือนไป มันถึงจะได้เงินเดือน เขาจะให้เรา คล้ายๆกับว่า จ้างเราแบบ เดือนต่อเดือนนะคะ คือเขาจะเลิกจ้างตอนไหนก็ได้ ถ้าเขาทำแบบนี้นะคะ แม่ก็ต้องยอมรับสภาพ ก็เลยเครียดหลายอย่างนะคะ เครียดหลายอย่าง ถ้าไม่มีเด็กๆก็จะไม่กุ้มหรอกค่ะ ถ้าเราตัวคนเดียวอะไรก็ได้นะคะ แม่ก็ ถึงจะยังไงก็ต้องทำคลิปนะคะ ต้องทำคลิปให้ได้ชมกัน แล้วก็ ฝากชมโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็มีปุ่ม Super Thanks ก็ให้ค่าขนมเด็กๆได้นะคะ จะมากจะน้อย จะเล็กจะน้อยนุกก็ดีใจนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเหรียญที่ได้สะสมนะคะ ไว้ใช้ฉุกเฉินกับเด็กๆนะคะ หรือตัวนุกเองนะคะ หรือตัวนุกเองจะต้องบางครั้งก็จะต้องไปหาเด็กจร ค่าน้ำมันอะไรอย่างนี้ก็ เล็กน้อยนุกก็ดีใจนะคะ ไม่มากไม่มายนุกก็ดีใจนะคะ ช่องนี้ ก็ คนดูก็ มีหลายท่านนะคะ มีหลายท่านที่ก็ยังติดตามมาตั้งแต่นุกเปิดช่องใหม่ๆเลย โอ้ยมาดูนะคะ มาดู มาดู มาดูหมาน้อยเขามานอนแทนที่แม่ดำ โอ้ย ดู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  เจ้าชาเย็นมานอนแทนที่แม่ดำ นอนแบบว่า กินหรู ไม่ได้กินหรู แต่ว่า อยู่แบบสบาย <laughs> ไม่ได้กินหรูอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าอยู่แบบสบาย ชิลๆ ชีวิตนี้ มาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็มาอยู่กับแม่เลย แต่เขากลับบ้านเขาอยู่ เขากลับบ้านเขาอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาคิดถึงบ้านเขาก็เดินไปบ้านเขาอยู่ แต่ว่า จะมีบัวขาวเนี่ยค่ะ ที่เขาชอบเล่นกัน เดี๋ยวแม่ก็จะเปิดเทอมวันที่ 30 แล้วค่ะ ยัง เหนื่อยไว้รอแล้วนะคะ ตอนนี้พยายามทำงาน พวกยกของหนักให้น้อยลงนะคะ จะแบ่งๆยกให้มันน้อยลงนะคะ แต่มันก็แย่อยู่ดี เพราะว่ามันเป็นการเดินนะคะ คุณหมอเขาไม่ให้เดินเยอะนะคะ ไม่ให้เดินเยอะ แล้วก็ เขาเรียกอะไร ที่เป็นสายรัดเอวเหรอ สายพยุง ก็ยังไม่ได้รู้เลยว่าต้องซื้อแบบไหนอะไรยังไง แต่ถ้ามีอันนี้น่าจะพยุงหลังไว้ได้ น่าจะหายปวดได้เยอะนะคะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องซื้ออะไรแบบไหนยังไง ตอนนี้อะไรที่ไม่จำเป็นแม่ก็จะไม่ใช้นะคะ ก็จะไม่ซื้อ โอ้ยอิงฟ้า อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ข้างนอกนะคะ อยู่ข้างนอก มาธุระกับลูกสาวนะคะ เราจะรีบไปรีบกลับไปพักผ่อนนะคะ อาจจะมีเสียงรถเสียงลาผ่านไปรบกวนบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ